สิ่งที่จะต้องทราบไว้อย่างหนึ่งก็คือว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้คำสอน ในลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์ คือว่ามีความจริง ที่ผู้ฟังจะเห็นได้ด้วยตนเองว่ามีอยู่อย่างไร ในคำสอนนั้น ทั้งผู้ฟังที่ฉลาดนะ พอฟังก็เข้าถึงความจริงของสิ่งนั้น มันก็เป็นวิทยาศาสตร์ คือไม่ต้องเชื่อ พระพุทธเจ้า ความสำคัญข้อนี้ไปศึกษาดู จากเรื่องกาลามสูตร สิ่งที่เรียกกาลามสูตร เป็นหัวใจของการศึกษา มีตรัสไว้ ว่าไม่ให้รับเอาไปเชื่อ ด้วยเหตุตั้งสิบอย่าง คือไม่เชื่อเพราะเหตุที่มันบอกบอกต่อๆกันมา ไม่เชื่อเพราะเหตุที่มันทำตามๆกันมา ไม่เชื่อเพราะเหตุว่าเขาลือกันกระชอนว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่เชื่อ เพราะเหตุว่ามีที่อ้างในปิฎกคือในตำรานะแม้จะมีที่อ้างในปิฎกในตำราก็ไม่เชื่อ แล้วก็ไม่เชื่อโดย ตรรกะ คือวิธีคิดอย่าง logic มีผลของวิธีคิดทาง logic ก็ยังไม่เอา แล้วไม่เชื่อโดยผลของการคิดอย่างนัยยะ คือคิดอย่างที่เดี๋ยวนี้เรียกว่า philosophy อย่างอินเดียโบราณก็เรียกกันนัยยะแล้วก็ไม่เอา แล้วก็ไม่เชื่อโดยเหตุมันเป็น common sense รู้สึกขึ้นมาได้เองอย่างนี้ก็ไม่เอา ไม่เชื่อโดยที่เหตุมันตรงกับความคิดของเรา มันทนได้ต่อความคิดของเราเอง ก็ยังไม่เอา ไม่เชื่อเพราะเหตุว่าผู้พูดนั่นนะมีลักษณะน่าเชื่อ นี่ก็ไม่เอา แล้วก็ไม่เชื่อโดยเหตุที่ว่าผู้พูดนั่นสมณะนั่นเป็นครูของเราเป็นครูของเรา ก็คือไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเองนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยสมณะนั่นก็เป็นครูของเรา ท่านยังเปิดโอกาสไม่ต้องเชื่อเนี่ยขอให้ทราบไว้เลยว่าพระพุทธเจ้านี่ เป็นยอดของประชาธิปไตย ไม่ทำใครให้เป็นทาสทางสติปัญญาของใคร ไม่นิยมให้ใครเป็นทาสทางสติปัญญาของใคร แต่มันเป็นนักวิทยาศาสตร์ชนิดที่ มีความคิดของตนเองมีความจริงของตนเอง ดังนั้นเราเมื่อจะปฏิบัติให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าประสงค์แล้วก็ไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าโดยเหตุจากว่าท่านพูดออกมาก็จะเชื่อ แต่จะเชื่อตัวเองคือมองเห็นความจริงที่มีอยู่ในคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส คุณไปดูเอาเองคำไหนพระเจ้าตรัสประโยคไหนพระเจ้าตรัส ในนั้นจะมีความจริงที่จะเห็นได้ด้วยตนเอง พอเห็นความจริงนั้นด้วยตนเองก็เชื่อไอ้ความจริงจะเห็นได้ด้วยตนเองไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นที่นิยม ของพระสาวก พระสารีบุตรสาวกเอกก็ทูลพระพุทธเจ้าอย่างนี้ในในบางกรณีว่าไม่ไม่ได้เชื่อพระองค์แต่เชื่อตัวเอง จึงพุทธบริษัททั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่พระพุทธองค์ประสงค์แล้วก็จะต้องเชื่อความจริง ที่เห็นได้ด้วยตนเองที่ปรากฏอยู่ในพระพุทธภาษิตนั้นๆและเชื่อความจริงนั้นนี่ไม่เรียกว่าเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ไม่เรียกว่าเชื่อ ในข้อที่ว่าสมณะผู้พูดนี่เป็นครูของเรานี่ ขอให้รู้จักพระพุทธเจ้าในลักษณะอย่างนี้กันบ้าง ท่านก็จะรักและนับถือพระพุทธเจ้ามากขึ้นกว่าเดิม เป็นยอดสุดของประชาธิปไตยทางความคิดความเห็น